เด้อสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเด้อวันนี้มาลิ้นบึงธาตุหลวงเด้ออยู่ที่ประเทศลาว อันนี้ก็ เป็นบ่อนย่างเล่นหรือว่าบ่อนออกกำลังกายของไอ้น้องชาวนครหลวงเด้อ ตอนแลงเขาก็มาย่างออกกำลังกายนี่ เบิ่งวิวก็งามพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็พระเอก เอ็ม วี เด้อคนต่อไปเด้อนี่เด้อ อืมอืมอืมนี่นี่ นี่นี่เบิ่งเด้อนี่นี่มีแต่สาวลาวคนงามๆซะ ขายาวเคียงอ้อยซ้อยสบายกันนะ
ชื่อกันอยู่ไหว
อันนี้ก็ลินดาสาวลาวเด้อนี่เด้อ
โอ้ย คนแอคเราแบบ
แล้วก็
ถล่มทลาย
ว่าที่นางเอก เอ็ม วี เด้อถ้าไปติดตามนำกันพี่น้องว่าสิลิน เอ็ม วี เพลงหยังเด้อ ได้ข่าวว่ามีสอง เอ็ม วี พุ่นน่ะสองเพลงพุ่นน่ะติดต่อมา
สแกนกันมารัวๆเลยเด้อ
อันนี้หลักท้ายเบื้องหลังเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกัน
กว่าสามสิบบวกบวก
โอ้ แล้วทุกคนนี่มีมียุมีอย่างอย่างก็ มีเขาก็ถามมาหลายอยู่เนาะว่ายังเห็น อ่าเอ้ยหมอนกับน้องแม่มนะทุกคนมื้อนี้ลินดาก็มาไทยทุกคนให้เบิ่งเพิ่นว่าเอาออกกล้องหลายๆหลายๆเด้อว่าซั่นอยากเห็น คิดฮอดว่าซั่นเออเอาจีบน้องไปเลยยังจีบบ่ติดจ้ะสู้ๆนะทุกคน เขาก็ต้องเบิ่งใจก่อนเนาะเพราะว่าผู้สาวลาวก็ต้องเบิ่งก่อนบ่แม่นว่าสิ ทักมาแล้วเป็นแฟนเลยก็บ่แม่นเนาะก็ยังถาม
เลอทางนี้กัน
นี่เด้อนี่นี่ผู้สาวทักทายเลยพี่น้องเอ้ย
ยังถาม ยังถามใจ อ่ะ
ไฮ
อ่าทายซะเด้อ
ได้โสดป่ะ
ไปลอง
มักผู้ใดสนใจผู้ใดก็
ยังโสดเด้อยังโสดเด้อ
อันนี้ก็โสด
แนะนำเลยว่ายังโสดเด้อเด้
อันนี้แมมแมมจะโสด
อืม
บรรยากาศ
เมนมาเด้อคอมเมนต์มาเด้อ
บรรยากาศ
โสดค่ะเนาะ
ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปป่ะ
เอ้าไอ้ละ กูเล่นอุ้ยอากาศดีเด้ ถ่ายรูป อากาศแบบนี้ตลอดคือสิเนี่ย
อันนี้ก็ ทางหน้านี่บางทีเป็นพระเอก เอ็ม วี เด้อเพลง
กำลังคิดอยู่ว่าสิถ่ายหยังหั้นนะตอนนี้ยังคิดบ่ออก
เออ มีแต่วิวงามพี่น้องเอ้ยกันพี่น้องทางไปฝั่งไทยได้มากะมาลิ้นมายามได้พี่น้องเอ้ย นี่ บรรยากาศนะม่วนทางพูนเขากินเหล้าฟังเพลงเด้อนี่
เออ
สายสายเหล้าสายเบียร์กะสายดื่มเด้อทางพูนเด้อ
บรรยากาศดี มาเบิ่งผู้สาวสบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้อัน ลินดาสาวลาวเด้อเนาะก็จะพาทุกคนมาเบิ่งเนาะเบิ่งผู้สาวลาวหลายหลายเนาะอยู่อยู่นี่แหละ อยู่นี่ได้ถามน้องเพิ่นเลยว่าอันหลายบ่หลาย
นี่ สบายดี
สบายดี
เออชื่อหยังนี่นะ
มาเล่นหวา
บิ๊กโอ้ย
โอ้ ชื่อบิ๊ก
ชื่อคือผู้นั้นเลยนี่
ชื่อรอดแท้
มากับไผน้องมากับไผมานี่
มาแล้วพายมื้อนี้
เออ
ออกกำลังกายบ่
ให้มาแต่ว่าเลิกเลิกที่ดีแล้วเลิก
ใส่เกิบมาเล่นนะเด้อ
ได้ถามน้องว่าอยู่นี่ผู้สาวหลายบ่
อยู่นี่ผู้สาวหลาย
หลาย
งามบ่
งาม
นี
อ่ะน้องมีแฟน่แล้ว
เล็งเล็งไผไว้เล็งผู้สาวเสื้อขาวพุ่นบ่นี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 ่
ฮะ เด้บ่เรียกผู้สาวเสื้อขาวมันบ่
นี่ นี่นี่
ไปยางไปได้ไปยางวิ่งเลยได้เอาไอ้อ้วนเด็ก
อืม เพราะไหม เด้อ
มาถ่ายรูปหน้าโปรไฟล์เด้อ
ไทยโฮไมโอนเนาะ
เออน้องจับก็ได้นะเอาของดาท่านก็ได้เอา ได้ แล้วอันเอาเอาของน้องท่ายไหม เอาอัน เจ้าโทรศัพท์น้องท่ายก็ได้แล้วเออดาท่าย
ถ่ายอาหารก่อน ตอนนี้ถ่ายก่อนเพิ่นว่าถ่ายหน้าโปรไฟล์ก่อนแล้วสิอั่นไปย่างเบิ่งผู้สาวแล้วสิถ่ายคลิปมาเพื่อ สิแอดดรอป <laughs> เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องเปิดใหม่นะทุกคนฝากติดตามในเด้อเป็นช่อง
อืม
อาลินดานะทุกคนชื่อว่าไอ้บินเนาะชื่อว่าอันบินพลเจริญก็คือบ้านโพนงามหั้นแหล้วเนาะเขาอันรวมเป็นบ้านโพนเจริญก็คือบ้านไอ้นิพนธ์กับไอ้ปิ้นหั้นแหล้วเนาะเขาก็จะเป็นยูทูบเบอร์รายใหม่พุ่นว่าเออช่วงนี้นี่ ถ่ายรูปก่อน
นี่ กูเห็นผู้บ่าวบ่ได้แล่นนำเลยหั่น นี่นี่ เด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อวิวงามนี่เบิ่ง ภาพตะเวนตกเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวได้ติดตามเบิ่งนำกัน วิวงามนี่
ป้ารถเขาจอดอยู่กับไอ้บิด
อยู่พูนอยู่พุ่นล่ะคนโกงพุ่น
ไอโอนอยู่อ่ะ
อยู่พุ่นล่ะ สถานที่กัน ที่ส่วนพี่น้องอยากไปเบิ่งผู้สาวเด้อสาวฝั่งลาว ก่อนเบิ่งผู้สาวก็เบิ่งภาพตะเวนตกก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่งามนี่ บรรยากาศได้ขนาดมื้อนี้นะ เหมาะแก่การผู้ที่มีผู้แซ่ผู้สาวเด้อมาลิ้นมาแล่นลิ้นนี่ย่างจับมือกันโอ้ยต้อยโอ้ยต้อยพุ่นน่ะ ให้คนบ่มีคู่อิสาพุ่นน่ะเบิ่งนี่งามวิวนะพี่น้อง นี่ คนกลายเด้อพี่น้องเด้อเขาแล่น
ว่าโอ้มาทำงานบ้านนาว่าซั่น
เอาสิอัดให้พี่น้องเบิ่งอีก
แล้วมีแฟน
อีกห้านาทีเนาะเอา
ก็บ่เรื่องนี้
นี่เอา
แต่เนาะ
นี่ อันนี้ก็
ก็บ่ฮู้เนาะ
ภาพเบื้องหลังเด้อยามผู้สาวเพ้อพี่น้องเอ้ย
โทรหาเราทุกคนใครมีเรื่องหยังก็มาเล่าให้ลินดาฟังแน่สิ
อันเอาไปเมื่อกี้นี่หมดแล้วนะ
มาคอมเมนต์บอกลินดาแน่ลินดาตกข่าวหยังบ่สิเนาะ
ตัวที่ไอจีนะ งามกว่า
ไอจีก็เอาไปเมื่อกี้หมดแล้ว
โอ้ยก็ได้ก็บ่แม่นเรื่องอิหยังดอกติ
ไปถ่ายบูมแมลงอันนี้
อันนี้
ลินดาก็ว่า
ชื่อสาวหยังนี่
สบายดีทุกคนชื่อมอนเด้อตอนนี้
ว่า อีหลีกะ
นี่สาวมอนเด้อนี่โสดนี่นะ
ยังโสดอยู่ เบอร์ก็อยากออก
ไอ้
สวัสดีทุกคน
ติ้งติ้งติ้งอยู่นะเบอร์
นี่นี่
นี่ซิแมม
โทรถ้าแต่มีคนถาม
อืม อันนี้ก็ชื่อแม่มเด้อ
โสดคือกัน
แล้วลินดาก็จะเว้าแฮง
มีแต่ผู้โสดผู้สาวลาวผู้งามมาโสดเด้อพี่น้องเด้อผู้ขี้ร้ายแล้วมีแฟนหมดละ
อ่ะ
อืม
ผู้งามนี่ยังโสด โสดมาได้ยี่สิบ
อืม อืม
ว่าเธอสาวปลายปีว่าเธอยี่สิบกว่าปี
อืม
โสดโสดมาได้สามมื้อบ่
ประมาณหากันชั่วโมง
เอ้าฮอดปีไปเอาเอา
อืม
ถ้าถามว่า
อันนี้หวะ
ถ้าถามว่าโสดนี่ฮอดปีไป
น่าจะฮอต
ฮอดแล้ว
อัน ให้ครั้งล่าสุดนี่ <laughs> เดือนไหนแต่ว่ามือหันและมืออกหัก
ตั้งแต่จื่อความได้ก็โสดมาเลยพุ่นว่ะ
แต่ว่าช่วงนี้
โสดมาเลย
แต่ว่าช่วงนี้อัน อ่าบ่ได้ให้เนาะดีแล้ว
อืม
ถ้าว่าการที่ผู้หญิงเป็นโสดนะคือบ่ได้เสียน้ำตา เพราะว่าผู้หญิงเป็นประเภทที่ผู้บ่าวเฮ็ดอะไรหน่อยหนึ่งแล้วเครียดซี้เนาะ
โสด
โสดแล้วอัน
คืออะไร
เมื่อยอกหักแล้วตอนนี้โสดก่อน
ป๊า
ตอนนี้เรามีตอนนี้เราให้เขาจะย้ายกันก่อน
บ่ให้แล้วติ
ฮะ
นั่งอยู่ก็ให้อันนี้เนาะเขาบ่ตอบแชตฮอดอันสามวิก็คือให้เลย
อืม
แต่ถามแต่ถามก่อนเอาระหว่างผู้บ่าวไทยกับผู้บ่าวลาว จะถามเด้อว่าอั่นถ้าว่าจะคบผู้บ่าวลาวนะ เออ เอาถามตัวนี้ก่อนว่าผู้บ่าวลาวกับผู้บ่าวไทยคันว่าให้คบตัวนี้ อยากคบผู้บ่าวประเทศเลยเอา
เออก็อยากเปลี่ยน เปลี่ยนแนวเบิ่งเนาะก็อยาก
เปลี่ยนเปลี่ยน
ลมคนไทยเบิ่ง
เปลี่ยนโสดมึงว่ะ
อ่า
อยากเปิดใจเนาะคบ
แต่ว่ายังบ่เคยยังบ่เคยมีแฟนเป็นคนไทยจักเทื่อ
ผู้บ่าวคนไทยเด้อนี่
ยัง
เนาะ
ยังบ่รู้ว่าคนไทยสิเอาใจเป็นบ่ซี้นะ
อ๋อ แต่ว่าอั่น
ได้ยินข่าวว่าคนไทยอันใจดี อยากมีแฟนเป็นคนไทยแน่
มาย้อนแสงเนาะเอาลวงนี้เด้อ
เออ
คนลาวก็เคยมีแล้ว แต่ว่าก็เคยเสียใจมาแล้ว
อามอน ลงลงยื่นกับพี่มันย้อนแสง เออ ให้พี่น้องเห็นหน้าขาวๆนี่
แต่ว่า ขอขอ ขอ ขอถามก่อนว่ารีวิวผู้บ่าวลาวอัน ที่เคยคบมาได้ว่าอั่นว่าเป็นอะไร
จื่อบ่ได้แล้วพุ่นน่ะ
บ่กล้าละบ่กล้ารีวิวตัวเองเพราะเขาไลน์โพสต์บ่กล้า
เจ็บแม่นบ่
บ่รู้เป็นเป็นนำตัวเองลมคนซัวนำติบ่
อุ้ย
เออโอ้
โอ้ย
sorry sorry <laughs>
อืม
เป็นนำตัวเองลมคนบ่ดีนำหั้นแหละ มันก็เลยกลายเป็นเราที่ต้องเสียใจตลอด
เนาะ
แล้วก็
เออ
อกหักเจ็บตลอด แล้วก็บ่ยอมอีกได้ตอนนั้นยังอดทน แต่เดี๋ยวนี้ออกมาได้แล้ว
เออ ตอนนั้นอดทนแม่นบ่
ถือว่าคันมีคนมา อั่น เข้ามาใหม่หั้นน่ะก็
อืม
พร้อมเปิดใจให้
ก็สิลองเปิดเจอเบิ่งเนาะเพราะว่าอั่น
เออ
อ่า มีแฟนเพิ่นว่าเคยมีแฟนแล้วมันมีแต่ได้ให้ตลอดเลยก็เลยเป็นโสด เป็นโสดมาช่วงนี้ก็ happy เนาะเพราะว่าหน้าสดหน้าใส
เว้าง่ายๆแล้วแม่น ถูกผู้ละถูกผู้บ่าวลาวตั๋วหลายเนาะแล้วอยากได้แฟนผู้บ่าวคนไทยแด่บัดนี้นะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
อืม
ถูกตั๋วหลายจนว่าเสีย เสียฟีลแล้วได้เนาะ
แม่นๆ
อันอะไรก็
เพราะว่าผู้บ่าวลาวหั้นผู้ดีๆหั้นเขาก็มีแฟนหมด เราเลยยัง
เออ อาๆ
ยังเหลือเราแต่ผู้ผู้อันผู้อันเจ็บๆซะผู้เจ้าชู้เจ้าชู้ซะอ่าผู้ดีหั้นเขาเอาหมดแล้วว่าซั่นซะก็เลยอยากเปลี่ยนประเทศเบิ่งจักจักหน่อยว่าซั่นซะเนาะ
อืม
อันนี้นะถือแต่คนแบบ
เออ
ขี้ตั๋วหั้นนะ
อืม
คล้ายๆว่าคนไม่ดีนั่นแหละ
เขามาตั๋วบ่อืมหั้นแหละ
เนาะ เขามาตั๋วหั้นแหละ
ส่วนหลายหั้น
ปิดคลิปมาปิดคลิปเลยก็ได้อืม
อ่า
อ่าเนาะทุกคนและเราก็สิพากันไปกินข้าวอยู่สีหอมแล้วเนาะไผเบิ่งก็อย่าลืมติดตามไอ้มอนเด้อเนาะติดตามไอ้มอนแด่เราก็สิเอาอันช่องทางการติดต่อ Facebook ไอ้มอนขึ้นแล้วก็นี่แม่มเนาะทุกคนเราก็จะเอาช่องทางการ
แม่ม
เอ้ยอันนั้นอีห้าสิบ
ติดต่อ ขึ้นเด้อจีบได้เนาะทุกคนแต่ก็ต้องใช้เวลา เออ บอกเลยว่าอั่นลินดานี่แหละเป็นคนบอก <laughs> เพราะบ่อยากให้คบเลยเนาะว่าบ่
แม่น
เพราะว่าอั่นเราก็ต้องแชตก่อนอย่างต่ำก็สามเดือนหกเดือนก่อนก่อนที่จะเป็นแฟนเพราะว่า
อืม ก็ว่าแม่นแม่น
เพราะว่าบ่อยากให้เจ็บแล้ว อยากให้ถึเจอคนที่จริงใจ อืม
ใช่
เห็นบ่แชตๆมาสามเดือนหกเดือนหายเบิดตอนนี้บ่ได้มี <laughs> ตอนนี้บ่ได้มีแล้ว ตอนนี้เหลือ
จนมีบางช่วง
เอา
หายเบิดแล้ว
ลาไปก่อนเนาะบัดนี้เนาะไอ้น้อง
เป็นการอยากอยู่จนมีบางช่วงที่เป็นการอยากอยู่คนเดียวแบบว่า
อืม อืม อืม
อืม
เอา
เคยบอก
เพิ่นยังเจ็บใจแรงเพิ่นน่ะ
ฟิวฟิวฟิวเนี่ยบ่ได้แล้วสินะขอว่าอ้าวขออยู่คนเดียวเบิ่งก่อน
อืม
เออ อยู่คนเดียวนี้สดใสเนาะเพิ่นเลยกะหน้าตาสดใส
อ่า
<laughs>
ได้เลย
โอเคเนาะบ๊ายบายตอนนี้ก็ค่ำแล้ว
บ๊ายบาย บาย